ท้องฟ้าเป็นมีสองอันค่ะทุกคนเห็นไหม มีแดดแล้วก็มีรุ้งกินน้ำไม่ค่อยเห็น ครั้งแรกที่เห็นแบบนี้ค่ะ ถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ มาบิมมาบี พอยายเจิ้มทำงานค่ะ จะแม่นงามค่ะทุกคนเบิ่งดู ดอกไม้นี่แม่ บรรยากาศก็ดีดีค่ะ เห็นไหมผีเสื้อก็มา ยายเจิ้มก็ได้มายืนตากแดดค่ะ รับวิตามินค่ะ เพราะว่ามีแสงแดดก็ต้องมารับวิตามินแสงแดดค่ะ อยู่นี่ล่ะค่ะบ่ไปไสดอก อยู่หม้องดอกไม้อยู่หม้องสวนเลาะๆบ้านนี่ล่ะค่ะ ผักก็เก็บไปกินเฮ้ยมื้อนี้แดดดีแท้ๆค่ะทุกคน แดดดีเจิ้มก็ได้ตากแดด เดี๋ยวก็จะหนาวอะนะค่ะ ต้องมาตากแดดไว้ก่อนค่ะ กลับเมืองไทยเฮาพุ่นละตากแดดซุมื้อเนาะค่ะ ดอกไม้ก็สวยๆงามๆหญ้าก็ยังเขียวๆอยู่ค่ะ เพราะว่าเครื่องตัดหญ้ายังซ่อมบ่ได้เห็นไหมไปซื้อสายพานมาอยู่แต่ยังซ่อมบ่ทันแล้วค่ะ จะได้กลับไปอีกคือใดบุพระเอกซ่อมบ่ได้ก็จะได้ เอาไปให้ร้านพุ่นละซ่อมค่ะสายพานเอาใส่แล้วแต่มีปัญหาอิหยังบุค่ะ เอาเบิ่งหม้องนี้ล่ะดอกไม้นี่ล่ะ เห็นบ่ บรรยากาศดีๆสวยๆงามๆนี่แหละมาให้ทุกคนเบิ่ง ผักทั่วพุ่มก็เต็มอยู่พุ่นล่ะค่ะ มันฝรั่งก็เก็บไปกินเรื่อยๆนั่นล่ะบ่ต้องซื้อแล้ว โอ้ยจะแม่นงามค่ะทุกคน เบิ่งค่ะ เจิมยางมาทางนี้ก็ได้บ่ได้เอาไม้กันสั่นนะ บ่ได้เอาไม้กันสั่น เห็นบรรยากาศดีๆก็ฟ้าวถ่ายเลยค่ะลายหูลายตานะคะ สวยไหมคะ ดอกดาวเรืองหลายสีหลายสันนี่นะโอ้ยชมแล้ว สดชื่นใจจริงๆค่ะอยู่กับธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติกับ ท้องฟ้าก็สวยงามมีแดด ให้ตากแดด ก็ผิวสีสวยๆเลยค่ะ พอเลยรับวิตามินนะคะ พุ่นบ้านหลังน้อยบรรยากาศสวยๆทุกคนเบิ่งคือเก่าหั่นล่ะค่ะ ถ่ายเลาะๆบ้านนี่ล่ะ พุ่นเสียงเครื่องบิน เครื่องบิน ถ่าแหน่เด้ออีกสามเดือนโอ้ยอีกสองเดือนกว่าค่ะ อีกร้อยวันได้ไปเมืองไทยค่ะ เอาร้อยวันจั่งใดมันลดร้อยวันแล้วมันเหลือสองเดือนกว่าค่ะทุกคน เฮ้เจมบอกลดคุ้มหารผิดแล้วเอาค่ะดาวเรืองจะลงเรื่องเรืองร่ำรวยร่ำรวยค่ะโชคดีโชคดีค่ะใครชมดอกดาวเรืองกับยายเจิ้ม เก็บผักไปกินกับอัน ป่นก่อนค่ะหรือว่าลาบดีนอ ลาบปลา ลาบปลาหยังก็เก็บเนาะค่ะ นั่นก็ดอกไม้ ถ่ายเบิ่งเมื่อวานนี้แล้ว ตอนนี้มาถ่ายยามเช้าพระเอกไป ซ่อมรถอันนั้นแล้วค่ะยายเจิมบ่ไปนำยายเจิมก็เลยสิมาเก็บผัก ไปซ่อมไอ้ รถตัดหญ้าริมบีค่ะ มาค่ะมาเก็บผักนำยายเจิ้ม นี่เห็นบ่ มันก็ขมแล้วเด้ค่ะทุกคน แต่ก็กินได้อยู่ เห็นไหม เพราะมันสีสวยเหลือเกินเนี่ย ผักก็จะไปเก็บแร่เด็ดต้นหอมค่ะ แต้มไว้ว่าถ้าสิบ่เกิด เกิดคือเก่าเนาะค่ะ โอ้ยปลูกกินง่ายจังเลยยายเจิ้มเนี่ยไม่ต้องซื้ออะไรเลยเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เอาค่ะมาเก็บแร่เด็ดออกเลย นี่ เก็บออกเบิดนี่ล่ะ เก็บออกหมดแล้วก็จะปลูกใหม่อีก เพราะว่าแรดิช แรดิชเขาปลูกง่าย ตอนนี้เขาก็แก่แล้วไง เห็นไหมเนี่ย แก่แล้วก็เก็บไปกินเลย ไม่กินนะ ถอนออกแล้วค่อยมาปลูกใหม่ แป๊บเดียวก็ได้กินอีก นี่ค่ะเราจะเตรียมเก็บกันเลยค่ะ พระเอกไปซ่อมรถกลับมาแล้วค่ะทุกคน รถตัดหญ้า สายพานขาด ก็ซื้อมาเมื่อนั้นใส่บ่ได้แล้วก็หม้องอื่นก็ เสียอีก ก็เลยเอาไปซ่อมค่ะ ไปแต่เช้าพู้น ล้างเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะผัก ที่เห็นผักสลัดแรดิช ผักชี ถั่วลันเตา ถั่วพุ่ม นี่นะคะที่ไปกินกับ ลาบหรือว่าป่นก็ได้ป่นปลา อร่อยอร่อยค่ะ ผักจากสวน แล้วก็ดอกไม้สีแดงสวยๆค่ะ ผลไม้ค่ะทุกคน ส้มแอปเปิ้ลอันนั้นก็บักม่วงค่ะ บักม่วงดิบ ที่ลาบปลากินแซ่บๆค่ะทุกคน ลาบปลาใส่นั่นบ่นอใส่บักม่วงนั่นบ่นอที่ซื้อมาอั่นแหม ปลานี่ เป็นปลาอะไร เบรกกิ้งก็สิคือปลา ปลาทูนะเนาะค่ะทุกคน เพราะว่าซื้อวันนั้นปลาซาบะแล้วก็ซื้อปลาทูอันนี้ด้วย กิโลละเท่าไหร่ กิโลละหนึ่งร้อย เก้าสิบโคนค่ะ ตัวนี้ สามสิบแปด โคนเจ็ดสิบหก สตางค์บ่ สามสิบแปดสามสิบเก้าโคนนั่นแหละค่ะทุกคนตัวใหญ่ๆจะเป็นยังไง อันนี้มันเป็นหนังใช่ไหม เขาก็ลมควันนะคะไอ้เจิมก็จะเอามาลาบนี่เนื้อ เป็นลาบเบิดนี้ละค่ะ กินแซ่บๆก็ผักเก็บมานะ มื้อนี้กินอาหารอร่อย ปลาซาบะย่าง แล้วก็จะมีอันเขาเอิ้นอีหยังก็โลมซอสอีหยังของเพิ่นนั่นล่ะนี่นะ จะมีไข่ปลาคาเวียร์อยู่ข้างในนะคะ อันนั้นของพระเอกค่ะ อันนี้ก็กินกับขนมปังแล้วก็กินกับผักสลัดแล้วก็มันฝรั่งนะคะ กินไปครึ่งนึงแล้วเขาก็ทายพระเอกบอกว่าคือว่าทายว่าซั่นแต่มันฝรั่งบ่ได้ต้มค่ะพอไปซื้อแล้วก็มาฮอดก็อยากกินก็กินเลยค่ะก็เลยบ่ได้ต้มมันฝรั่งของมักยายเจิมเนาะค่ะแซ่บๆค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ ลาบปลา กับผักจัดใส่จานแล้วมาเป็นสวนนั้นก็ข้าวเหนียวค่ะอันนั้นก็น้ำ มะนาวมาค่ะมากินน้ำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนยายเจิมชนบทสวีเดน มาค่ะมากินลาบปลานำยายเจิม อันนี้ข้าวเหนียวกับหุงใส่ ไมโครเวฟด้วยค่ะ คือสิเหนียวแต่ละ เหนียวอยู่ได้ล่ะนี่ อือหือเหนียวตึ้งหนุดเลย มาจับปลาก่อน จับปลากินก่อนค่ะ เอาแล่ดีตุยก็เอาผักตุย เอาผักตุยก่อน ผักตุยคำใหญ่ๆก่อน นี่ค่ะ มามากินน้ำกัน อืม แซ่บ กินผักกับลาบเนี่ยเอา กินข้าวเหนียวใส่ซ้อนแล้วเด้อค่ะ เพราะว่ามันติดมือเด้ ใส่น้ำหลายโพดบ่ ให้กินไปแล้วค่ะทุกคนอร่อยคือเก่า อืม อืม ผักชีนี่ก็ปลูกกินไปเรื่อยๆเห็นบ่ค่ะผักชีค่ะ ได้ซื้อแต่ผลไม้ล่ะค่ะ มาเหยียดข้ามก่อนค่ะทุกคน กินอ่างเท่านี้ละ ที่ไปเจิมร่วมมีคือเก่า ดูผักเนาะ หวานบ่ค่ะทุกคน จัดใส่จาน กินน้ำมะนาว ดื่มน้ำมะนาวชื่นใจ เอาก็เจ็บไปตรงนี้ก่อน แล้วเขาก็คุยกัน แล้วก็ก็ไปกินต่อ จานผักเอาไว้ตรงนี้ก็ได้เพราะว่ามันสวย ทุกคนจะได้ดู จะได้ดูผักยายเจิ้ม ผักอหย่างมาโผดโพแต่ยายเจิ้มอะไรแบบ เมื่อวานนี้ไป วิมเบอร์บี ก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งดอกค่ะ แต่หากว่าเห็นใน เห็นดวงอาทิตย์ ก็มีรุ้งกินน้ำหน่อยหนึ่งยายเจิมก็เลยถ่ายให้ทุกคนเบิ่งนะคะ แล้วก็มาถ่าย รอบๆดอกไม้ให้ทุกคนเบิ่งคือเก่า ตอนเช้าก็ไปถอกเก็บผักนี่ล่ะ ถอแลดิดนี่ล่ะ แล้วก็ไปเอกเราก็ไปซ่อมรถมาได้แล้ว แล้วไปตัดหญ้ามื้อนี้ มื้อนี้อุณหภูมิเท่าไหร่วันนี้ร้อนนะคะ ก็สิร้อนแต่มื้อนี้ล่ะค่ะ แล้วก็สิหนาวล่ะ ยามเช้าก็จะมี ก็จะมีน้ำค้างแล้วก็เย็น แต่วันนี้บอกว่าร้อนถึง ยี่สิบแปด องศาวันนี้ มื้อสุดท้ายล่ะค่ะทุกคน แล้วก็จะอากาศก็จะเย็นลงเย็นลง เย็นลงสำหรับยายเจิมก็พอดีล่ะค่ะ เพราะว่ายายเจิมชอบอากาศเย็นไงทุกคนไม่ชอบอากาศร้อน นั่นล่ะ เอาคลิปนี้ยายเจิมก็จะเอา ร่วมกันไปคือเก่าเฮ็ดให้ทุกคนเบิ่งคือเก่าเด้อค่ะ อันตอนไอ้กินข้าวก็ซาบะนั่นน่ะ ของพระเอกน่ะยายเจิมก็มาป่นกินน่ะเนี่ย มาลาบไม่ใช่ป่นค่ะลาบ ถ้าป่นจะต้องมีน้ำเยอะๆ อันนี้ยายเจิมลาบมีน้ำหน่อยนึง อร่อยดีนะคะทุกคนปลานี้นะคะ จะมันนะคะ จะมันอร่อยปลาอบ ปลาเป็นอบลมควันนั่นแหละค่ะ มันปลาทูนั่นแหละ อร่อยค่ะ เดี๋ยวเจิมก็จะไปกินต่อแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้เจิ้มและพระเอก ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ชอบบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติกับมาเบิ่งคลิปยายเจิ้มนี่ล่ะค่ะ ก็ เอฟ ซี เก่าๆล่ะเพิ่นเบิ่งตลอดเนาะค่ะเนาะเพิ่นมักธรรมชาติก็ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันตลอดมานะคะ พบกันใหม่คลิปหน้ามีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye bye. Hello hello.